ครับ สวัสดีครับ ช่วยครูคิดคิดช่วยครู กับผมเฉลิมชัยถึงดี ศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 นะครับ วันนี้แนะนำเรื่องของการสร้างงานกราฟิก หรืองาน artwork โดยใช้โปรแกรม PowerPoint ร่วมกับโปรแกรม Paint ง่ายๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ หรือมีความรู้ในเรื่องของการใช้โปรแกรม Photoshop นะครับ คุณครูอาจจะดาวน์โหลดรูปภาพต่างๆนะครับ หรือพิมพ์ข้อความขึ้นมานะครับ แล้วนำมาจัดองค์ประกอบภาพนะครับ ใน PowerPoint นะครับ อย่างที่เห็นนี้ภาพต่างๆ ผมก็ดาวน์โหลดมาจากเว็บไซต์นะครับ อันนี้ก็เป็นรูปโลกนะฮะของวิกิพีเดียนะครับ หรือข้อความเราจะพิมพ์เองก็ได้นะครับ ที่มีฟอนต์สวยๆแบบนี้นะครับ คุณครูดาวน์โหลดได้นะครับจากเว็บไซต์ font.com นะครับ เข้าไปดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็มาติดตั้ง ให้เรียบร้อยนะครับ โปรแกรม PowerPoint เราก็จะได้มีตัวหนังสือหรือฟอนต์ต่างๆ ใช้ในการออกแบบให้สวยงามนะครับ อย่างพื้นหลังนี้นะครับ ผมก็เอามาจากเว็บไซต์เหมือนกันนะครับ เป็นฝากระดานนะฮะ จากนั้นเราก็นำมาจัดองค์ประกอบใน PowerPoint นะครับ อย่างที่เห็นนะครับ อาจจะวางพื้นหลังก่อนนะครับ ก็คือรูปฝากระดานนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความหรือดาวน์โหลดรูปภาพต่างๆนะครับ เพื่อนำมาใช้ในการสร้างงานกราฟิก เพื่อใช้ในการประชาสัมพันธ์บนโซเชียลมีเดียนะครับ เห็นไหมครับ ได้ชิ้นงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คราวหน้าติดตามกับช่วยครูคิดคิดช่วยครูนะครับ จะนำเสนอเรื่องของการสร้างงานกราฟิกต่อนะครับ โดยใช้โปรแกรม PowerPoint สำหรับวันนี้ผมเฉลิมชัยถึงดี ศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 จากลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ